สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง LovelyMung กันอีกแล้วแม่ช่วยตบมือหน่อยครับ เย้ มาวันนี้เรามาเล่น ROV ตามคำขอของ FC น้องคนหนึ่งนะคะ อ้าวทำไมเล่นไม่ได้แล้วล่ะ วูอ้าวแจมแจมแจม is my hair วิหวังว่าตอนนี้จะได้เล่นนะทุกคน ได้เล่นจริงด้วย ให้เพื่อนเราจะมาเล่นตัวที่เพื่อนไม่เล่น ก็คือลิเลียนานั่นเอง เรากด mage ก่อนนะเพื่อน หรือว่าแกจะมาเป็น mage ก็ได้นะ เดี๋ยวเราไปอาริสให้ละกันอาริสน้อยจอมพลัง บอกเลยอาริสตัวนี้โคตรโหด อุ๊ย เอาอินเน็ตดีกว่า ไม่มีใคร mage เลยเหรอเพื่อน สงสัยจะไม่มี main mage ซะละ ต้องได้เป็น mage เองซะละ เฮ้ยเล่นควิกซี่ดีไหมเนี่ย อุ๊ย อยากได้อยู่นะ แต่ไม่เอา ไม่เป็นไร เอาอาริส จะเอาอาริสไป mage ไม่โลไม่ป่าไม่แทงทั้งนั้นแหละ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย เออ อุ๊ย อุ๊ยบางคนเอาเพนิตมาปะวะ ขอร้องอย่าเอาเพนิตมาเหอะ เออ จริงด้วย คือมันเป็นในสร้างห้องกับเพื่อนเรามันจะเอาไปไว้รับดาร์กนะทุกคน แล้วมันเลยลืมเปลี่ยนนะฮะมันก็ไม่ได้สังเกตฝั่งเขาคือโลตึกบ้า แต่ฝั่งเราโลติดตึกไหมอ่ะ อันนี้มันตึงไหมเนี่ย ตึงไหมเนี่ย แม่มันหิวข้าวแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาแล้ว
เตรียมตัวให้พร้อม
เพื่อนไปก่อนเลย
ในอีก5 วินาที
มาละ เฮ้ยเฮ้ยต้องรีบขึ้น รีบขึ้นก่อนที่มันจะหมด ชื่อมาแล้วจ้าอลิส ฉันคืออลิส mage อย่ามาซ่ากับอลิส mage นะ อลิส mage ตึงนะ เป็นยังไง เป็นยังไง มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงล่ะ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง มันรู้สึกยังไงบ้าง อุ้ยแหลกเวอร์เลยอะ
An enemy has been defeated.
โทษทีนะเพื่อน เราเป็นอลิส mage แบบไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ สวยอย่างนั้นแหละไปปิด damage แล้วมันยังไงกันเอ่ย
An enemy has been defeated.
แล้ว เออให้
An ally has been defeated.
ไปฟาร์มเลย เพื่อนสู้สู้เอาเพื่อนสู้ตุย เอามัน ไม่เอาหรอกเพื่อน
An ally has been defeated.
มาดิมาสู้กับอลิสไหมล่ะ จะมาสู้อะไรกับอลิสหน่อยจอมพลัง อลิสอาจจะตัวเล็กแต่พลังไม่เล็กนะจ๊ะ
ทุกคนต้องการอลิส
นั่นแหละทุกคนต้องการอลิส ตามนั้นคือจบ แล้วมันยังไงกันเอ่ย แล้วมันยังไงกันเอ่ย มาเร็วมาเร็วใกล้ตัวแล้วออกมาเลย ที่ที่เธอนั้นมองมา เธออยู่เสมอในตอนที่นอนหลับไหล ว้าย รอดมาแบบงงๆอ่ะ คิดว่าจะไม่รอดแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> นี่นะวนไปหนึ่งกลุ่ม
ตัวใหญ่ ลูกแมวน้อยหลายๆตัวเลย
มามันเลิศ เออ อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเจอดีแน่บอกเลย ว้าย no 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 เอามันเพื่อน เรารู้ว่าเราเก่ง หมวยนี่ก็จะเอาเราให้ได้เลยจริงๆใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่แล้วเพื่อนเอาเลย เออ อย่างนั้นแหละ จะเอาเราให้ได้เลยเหรอ มีแต่คนหิว โอ้ยทุกคน มีแต่คนหิว
An enemy has been defeated.
เพื่อนระวัง ยังไม่มีป้องกัน เออ No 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 no
โจมตีอาบิเซลเราศัตรูเวทป่าเรา
no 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 no
Your team has
no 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 โอ้ไม่เนียนเลย เพื่อนระวังมันอยู่ตรงนี้ เอ้าหายไปไหนอ่ะ อ๋ออยู่นี่นี่เอง ไปเดี๋ยวเราไปช่วย เพื่อนได้ได้ไงวะ เอาเลยเอาเลย เอออย่างนั้นแหละ เอามันเอามันเอามันสวยอย่างนั้นแหละ แล้วตามนั้นคือจบ ใช้มาแทงกันเลยแทงแทง เพื่อนเดียว ชีวิต
ป้อมเลนมังกรของเรา
Is the world and I wanna be near to you.
An enemy has been defeated.
ไม่แล้ว แล้วมันยังไงกันเอ่ย แล้วมันยังไงกันเอ่ย เออ แล้วมันยังไงกันเอ่ย โอ้รัดใครไม่ได้เลยไม่ได้เอา execute มา อาลีน้อยต้องมี execute นะทุกคน Is the world and I wanna be near to you. Boom เฮ้ย เอามันเลย
Super creep ถูกส่งออกไป
Is the world shutdown เลยนะ shutdown เลยนะ shutdown เลยนะทุกคน shutdown เลยเอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละ เออแล้วอย่างนั้นแหละเออก็จบไปแล้วหนึ่งกลุ่มเออ มาดูกันว่าใครจะได้ MVP แน่นอนว่ายังไงต้องเป็นไม่บัตรก็เทล ไม่บัตรก็เทล ไม่มันก็ว่าบัตรน่าจะไม่ได้มันก็น่าจะเป็นได้ตัวแท้งอะ ไอตัวแท้งอะเออ ไอตัวแท้ง ไม่ก็เทล เฮ้ย เหรียญทอง support ใครได้ไปเทลเห็นไหมบอกแล้ว เล่นอีกเล่นอีกสนุกสนุก สนุกสนุกบัลบัลละบัลลัล you and when you want
เรา
เราจะมาเล่นตำแหน่งที่ว่างกัน เราจะเอา อันนี้ก่อนเลย จะเล่นซับ เดี๋ยวดึงให้ไหมเพื่อน เพื่อนต้องการยังไง หรือจะเอาตัวอะไร เอาป่าดีกว่า เอาซิเนเทรียดีกว่าทุกคนซิเนเทรียหรือเอาตัวอะไรป่า หรือจะไม่เอา ต้นไม้ เปิดต้นไม้ ป่าต้องเป็น ป่ามันก็ต้องเป็น ป่ามันก็ต้องเป็นอะไรดี เอาโอเมนได้ไหม โอเมนป่า ไม่เคยเห็นอะ 3 2 1 ไปจัดเรียนหน้าป่าจบ ไม่เป็นไรหรอกทุกคนต้องเชื่อใจในตัวเราสิ โอ้โห ดูทีมโล่ฝั่งมันดี เฮ้ยมาเอาวาลิสมาเหรอ เพิ่งได้สังเกต แวนกับสาจวด รู้เลยว่าใครชนะอะ ดูก็รู้อะ แต่วีล่ากับกาลีนี่ไม่แน่ จะชนะไหมเนี่ย
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ย ออกกำลังกายดีกว่า
เจ้าล่ะ
ว้าย thank you
อำนาจ ชื่อเสียงหรือเงินทอง
ได้นะ เจอดีไหม เอาเจอดีไหม มันเจอดีไหมฮะ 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 เป็นไงล่ะ เจอดีอะเป็นไง เจอดีอะเป็นไง อย่างน้อยเราก็ยังรัดปั๊มมาได้ ชนะแล้ว บอกได้เลยว่าไม่ต้องฟาร์ม ลืมไปว่าต้องออกป่า
ยักษ์คำราม
Line in the
ไม่มีสิ่งใดน่ากลัวกว่าจิตใจของมนุษย์
line Line Is the world and I wanna be near to you. เอาไงดีจังหวะนี้ ถ้าดึงคือ สีรอดบอก มันเกือบตุยแล้วนั่นแหละ เอามันสิ งั้นแหละเพื่อน แต่เราแทงให้ อย่างน้อยก็ยังรอดมาด้วยกัน เอามันเลยไหมเนี่ยเพื่อน ฮัลโหล มาช่วยกันหน่อย
รวมตัว โจมตี Dark Slayer
เพื่อนมาช่วยหน่อยเร็วๆ เดี๋ยวเราแทงให้ก็ได้เพื่อน อุ๊ย เจ็บ ไม่ใช่เมดเราเป็นป่า หรือว่าหมายถึงเรา เฮ้ยมันมาฟาร์มป่าเราปะเนี่ย ไม่ได้การละ ได้เวลา หุย วีล่ามันดักพุ่มมา วีล่าดักพุ่มเด้อ วีล่าดักพุ่มเด้อ ดักพุ่มเด้อ
โลกเลนกลางของเราถูกโจมตี
วีล่าดักพุ่มเด้อ วีล่านี่เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่ ยักษ์คำราม
จะไปฝากวิ
ไม่มีสิ่ง
เอามัน
น่ากลัวไปกว่าจิตใจของมนุษย์
เอาวีล่าไปเลย
เสือสมิง
ลอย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 
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
แม่น้องก็กล้ากลัว
ปรารถนาสิ่งใด
มาแล้ว ควันจังหวะนี้ มาดิ มาดิ มา มาเลย มา ไม่ไหวเลยมา แค่นี้แหละ มาช่วยแค่นี้แหละ อุ้ยออกของอยู่
ขอโทษด้วย
เพื่อนมันมาแล้วระวัง มาดูกันก็ว่าการีได้กี่คิวแล้ว การีต้องได้เยอะแน่ๆเลย ไม่เป็นไรนะเรายังมี อาเลนช่วยอยู่อาเลนก็เก่งอยู่ อาเลนยังไม่ตุยเย่เลย แต่เราควรเป็นป่าที่ดีด้วยการฟาร์มป่านะ เรามาฟาร์มป่าเพื่อ ทีมกันดีกว่าเริ่ม ฟาร์มป่าเพื่อทีม ถึงแม้ว่ามานาเราจะ มี ถ้าไม่มีใครตีรักเสร็จนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ยักษ์คำราม
If we were winner and I wanna be near to you แรงนะ เป็นไง ไปกินก่อน
มันจะเสียงดังแอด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 เข้าไปในนั้นไหมอะมังกร
เสียง
เนาะ มันเข้าไปอัดในบ้านหรือไปนั่งตรงเก้าอี้ครัวตรงนู้นได้ไหม มา
ได้
ไปนั่งตรงเก้าอี้ครัวตรงนู้น
ไปนั่งตรงนี้ได้ไหม
ไม่มันก็ดังอยู่ไปตรงนั้น
โอเคก็ได้
เก้าอี้นี่ไงเนี่ย
มันก็ยังได้ยินอยู่อะ
ไม่มันก็ยังเบาอยู่
ว้ายช่วยด้วยโดนไล่ อย่างนั้นแหละเพื่อน โอ้ย แม่จะมากินข้าวกับมังกรอยู่ใช่ไหม
ไม่แม่ไม่กินแล้ว
เอ้า
กินทำไมก็บอกว่าแม่ไม่กินน้องก็พูดไม่เข้าใจแฮะ พูดซ้ำๆตัวเองก็ยังกินข้าวไปแล้วไม่มีเวลาเลย
เอ้า มาพูดใส่คลิปอีก
ก็ตัวเองกินไปแล้วตัวเองจะร่ำไรทำไมล่ะลูก อะไร
เฮ้ย โดนแม่ด่าอีกละ แต่เราต้องยังเป็นเมทที่ดี เกือบตุ้ยอยากกลับบ้าน
เป็นไร
ใครหลอกน้องแอดเป็นเพื่อนเขานะ
เราต้องกลับบ้าน
น้องแกเป็นเพื่อนเขานะเนี่ยสุดหล่อพร้อมยังเนี่ย ใครหลอก
ไม่รู้
เอาแล้วใครมารับเพื่อน
ไม่รู้
แล้วผมก็เป็นเพื่อนเนี่ย
สวัสดีจ้าลิส
จะไปรู้ไหม ไม่รู้
อย่างน้อยเรายังเป็นป่าที่ พร้อม อยู่เสมอ ต้องฟาร์มป่าลืม งูก็แรงอยู่นะขวัญแต่ละทีอะ
ถูกส่งออกไปแล้ว An enemy has been defeated.
ต้องแรงอีก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แหม เจอเป็นไง แล้วมันเป็นยังไง
An enemy has been defeated. Double kill. ยักษ์คำราม จงหยุด
เฮ้ยมันหายไปไหนวะ เฮ้ยงงมากทุกคน หายไปไหนก็ไม่รู้ งงจริง แต่ว่ายังไงก็ต้องฟาร์มป่าเพื่อทีม แต่ทีมจะจบแล้วอะ ทุกคนที่จะเอาจบป้อมมาเลยดีไหม ลาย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  ลาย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  อะไรอะมันคืออะไร ไม่เอาไม่ชอบกินเผือก แต่เอานมมากิน ทำไมไม่มากินแปะซะล่ะเพราะอันนี้ปอบเปี๊ยะอะไรอะ ไข่เค็มเหรอ
ไม่รู้อะแม่ถามแม่ดิ
ปอบเปี๊ยะอะไรแม่
ถั่วไข่เค็ม
ค่ะคนบ๊ายบาย
พอไหมกินนะ